MinGamer.TV เกมไม่เคยทำร้ายใคร มีแต่คนที่ทำร้ายกันเอง ท่านใดที่เพิ่งเข้ามาและยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆและมาคอมเมนต์ก่อนใคร กดเลยกดเลย สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม The Immortal Mayor นะครับ ก็เป็นแนวเกมเกี่ยวกับการสร้างเมืองผสมกับแนว God Sim เข้าไปด้วยนะครับ เกมนี้นะ ก็คือเราจะได้รับบทเป็นพระเจ้านะครับ ต้องคอยสร้างเมืองช่วยเหลือผู้คนนะ อารมณ์น่าจะแบบคล้ายๆเกมสมัยก่อนนะครับ อย่างเช่น Black and White หรือเปล่าไม่มั่นใจนะครับ แต่เดี๋ยวเราก็ไปดูกันนะ แล้วก็เกมนี้นะครับลืมบอกไปนะครับว่าเป็นเกมจีนนะ แต่ว่าภาพค่อนข้างสวยเลยนะครับ เนี่ยคือผมโดนภาพมันตกมาไว้ดูดิเห็นไหม ภาพอย่างน่ารักเลยนะครับ แบบสวยมากนะเกมจีนช่วงนี้ดูถูกไม่ได้เลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเป็นแนวเกมสร้างเมืองด้วยนะผมก็ค่อนข้างชอบนะครับ โอเคก็เดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ว่าในเกมจะเป็นยังไงนะ อันนี้แค่แบบภาพโหลดฉากนะครับอย่างสวยอะ่ะโอเคไปครับไป ผมว่าหลายๆคนน่าจะโดนตกแหละ เนี่ยคือภาพมันน่ารักจริงๆ อันนี้ต้องขอชื่นชมจริงๆนะครับ มี World Seed นะโอเคสุ่มไปแล้วกันนะครับ ไม่ก็ตามสูตรเดิมไหม1 2 1 2 3 1 2 1 2 1 เฮ้ <laughs> ตามนี้ครับไป World Map ก็ลองขนาดเล็กแล้วกันนะครับ ลองดูนะภูเขาก็อับตามนี้เลยแล้วกัน ตั้งค่าตามนี้ครับ ลองเล่นดูแล้วกัน ว่าจะเป็นยังไงนะ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ เกมอยู่ในช่วง demo นะ ใครอยากลองเล่นดูก็ไปโหลดได้เลยนะครับโหดูสีดิพระอาทิตย์เริ่มตกดินครับ ย่างสวยสีพาสเทลจัดๆ ไปครับมาแล้วนะครับ โหดูภาพดิ อย่างสวย เพลงก็ค่อนข้างเพราะเลยนะครับไม่ธรรมดาจริงๆ อันนี้ก็เป็นยินดีต้อนรับนะครับ เขาบอกว่าเราต้องสร้างเมืองนะ แล้วก็ให้มีคนมาเชื่อในตัวเรานะครับ เหมือนเป็นพลังมากแลกเปลี่ยนกันประมาณนั้นนะครับ โอเคไหนลองดูซิ มาถึงก็ให้วางเป็นวิหารนะครับ อ๋อ นี่เหรอคือวิหาร กดตัว R เพื่อหมุนได้นะครับโหดูภาพ เฮ้ย ไม่ธรรมดาจริงๆว่ะ อย่างสวย สวยมากครับ ก็เดี๋ยวเราสร้างสักตรงกลางเลยแล้วกันในตรงนี้อ่ะ โอเค แล้วก็จะมีผู้คนมานะครับโหดูดิ เฮ้ย ไม่ธรรมดา โหมีบอกรายละเอียดค่อนข้างเยอะเลยนะ แต่ละคนแต่ละโห มีชื่อมีอายุมีอาชีพครับ มีความเชื่อด้วยนะ เอาอ่ะ แล้วก็เดี๋ยวดู interface แป๊บหนึ่งครับ ทางด้านบน stop ได้ไหม เอ้ยกด space bar นะครับในการ stop interface ทางด้านบนครับ มีทรัพยากรต่างๆนะ อาหารไม้ หิน เหล็ก อันนี้เป็นพวกเส้นใหญ่ปะ น่าจะใช่ครับเส้นใหญ่ เสื้อผ้า เครื่องไม้เครื่องมือนะครับ ยารักษาโรค soul stone อันนี้เหมือนเป็นพวกเครื่องหอมมาเป็นธูปครับประมาณนั้น เอาไว้บูชาหรือเปล่า น่าจะใช่นะ อันนี้เป็นพวกของหายากครับ แล้วก็ของแปลกๆมี God level ด้วยแฮะ Believer ยังไม่มีคนเชื่อเลยนะครับ ในตัวของเรา Survival Basic ก็คนต้องการบ้านนะครับ ต้องการบ้านต้องการอาหารนะแบบนี้แบบภาษาจีนอยู่เลยนะครับมันเป็นเกมจีนนะ การ control โอเคซูมเข้าซูมออกขยับมุมกล้อง น่าจะเล่นไม่ยากนะ เดี๋ยวลองเล่นดูแล้วกันนะครับ Basic Control ต้องการบ้าน โอเค เดี๋ยวเราสร้างบ้านให้ก่อนแล้วกันนะ เครื่องมือการก่อสร้างก็ด้านล่างเลยนะครับ Building ก็เลือกได้ตามนี้เลยนะ เดี๋ยวลองสร้างบ้านดูก่อนครับ ไอ้ต้องถนนก่อนดิใช่ไหม ถนนมาก่อนแล้วกัน รถเลเวล1ครับ แบ่งซอยมาตรงนี้ โอเค ติ้ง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  เพลงก็น่าจะเพลินดีนะ บ้านเดี๋ยวเราหันมาทางนี้แล้วกัน 1 2 3ไม่เท่ากันแฮะเดี๋ยวเว้นตรงกลางได้ไหมถ้างั้น ลบนี่ แล้วก็ สร้างตรงนี้ ถนนยาวมาตรงกลางครับ เสียงเอฟเฟกต์ยังแปลกๆอยู่นะ <laughs> แปลกๆไงก็ไม่รู้ โอเค ลองสร้างดูครับ บ้านหนึ่งหลังก็ใช้ไม้25ใช้หิน15นะครับ อุตสาหกรรมก็มีตัดไม้ ก็เขาบอกว่าแค่ตัดไม้แล้วก็เอามาเก็บแค่นั้นเองอะนะเก็บที่คลังเก็บของนะครับ ไทกงคืออะไรไทกง มีการป้องกันเมืองด้วยแฮะ อ๋อหรือว่าเราต้องแบบ ตั้งค่าหรือเปล่า อันนี้คือการตัดไม้ใช่ไหม นี่ไง ก็จะมีแบบรูปขวานขึ้นมานะครับตัด อ๋อมีการอัปเกรดด้วยแฮะ น่าสนใจ <laughs> บางอันยังเป็นแบบภาษาจีนอยู่เลยอะ Nothing Decorate หรือเปล่า ก็เหมือนแบบช่วยเพิ่มค่า status ด้วยนะ เนี่ยแบบตกแต่งได้นะครับ เพิ่มสักหน่อยหนึ่ง มีสิงโตหินไหม นี่บ้านนี้ครับ มีเทพคุ้มครอง เอาว่ะ ผมบางหลังก็ดูแบบดูไม่ค่อยดีนะ <laughs> บางหลังดูแย่แฮะ เดี๋ยวลอง สร้างให้ตามนี้ดูแล้วกันนะ โอ้นี่อันใหญ่ อันใหญ่วางไม่ได้นะเอ้ยตรงนี้ โอเคอุ้ยนี่ไงอัปเกรดแล้วครับ เอาว่ะ คือทำให้ตามค่าตรงนี้มันเต็มอ่ะ มันก็จะอัปเกรดอีกขั้นหนึ่งนะ เจ๋งเว้ย เพลงก็อยู่ๆก็เป็นชาวล็อกเฉย อันนี้ กระดานหมากรุก โอเค อัปเกรดซะ สวยครับ แต่ก็เรายังไม่ขึ้นเลยอ่ะ อันนี้พลังงานก็ เริ่มขึ้นมานิดนึงนะ มีเทคโนโลยีด้วยแฮะ การวิจัยต่างๆนะครับ โอ้โห อย่างเยอะเลย โรงเรียน ไม่มี soul stone soul stone หาจากไหนอะ เอาบางคนยังไม่มีบ้านนะครับ ต้องสร้างบ้านให้ครบก่อนนะมั้ง โอเคนี่เลย ถนน เฮ้ยไปตัดต้นไม้สีชมพูทำไมอ่ะ ต้นนี้สวยอยู่นะ แล้วก็ lumberjack ได้ยัง เดี๋ยวลอง สร้างดูสิ lumberyard ไม่ใช่ lumberjack สร้างตรงนี้ มีกระท่อมล่าสัตว์ด้วยนะครับ ล่าฝั่งนี้แล้วกัน มีกวางตัวหนึ่ง โอเค แล้วก็ soul stone นี่ไง soul stone ก็คือไอ้ฟ้าๆนี้ปะ ใช่ครับงั้นก็เดี๋ยวเราวางไว้ ตรงนี้ ต้องมาเคลียร์ป่าก่อน ไอตัววิหารของเรามันกดอะไรได้ไหม เหมือนไม่ได้นะครับ แล้วก็เหมือนเป็นที่เก็บของด้วยนะ โหเพลง <laughs> ยังมัน เอามาเอามา โอเคบ้านสร้างเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไป soul stone ตรงนี้ เฮ้ยพลังงานใกล้เต็มแล้วนี่หว่า พลังงานได้มา1แล้วนะครับก็ดูซิว่าทำอะไรได้นะ power ก็อาจจะเป็นการแบบ เสกของหรือเปล่า น่าจะใช่นะครับ ด้านนี้คือความสัมพันธ์นะครับ อาจจะเป็นแบบพวกศาสนาหรือเปล่า แต่ละศาสนามั้งนะ คือมันมีอะไรให้อ่านเยอะเลยนะครับ อันนี้เป็นเทพเจ้าแห่งการเกษตรนะการทำฟาร์ม เราก็น่าทำนะเพราะว่า เรายังไม่ได้ทำฟาร์มเลย ลองดูนะครับทำฟาร์มนะ กดใช้ซะเลย เป็นแบบวิหารที่บูชาเทพเจ้า การทำฟาร์มทำตรงนี้ โอเค อ๋อต้องมีเรื่องเมล็ดด้วยนะ ทำข้าวไปครับข้าวสาลี แล้วก็วิหาร วางนี่เลย แต่ว่านี้มันคือล่าสัตว์ไม่ใช่เหรอ <laughs> สัตว์จะหายไหมเนี่ย การตัดไม้โอเคยังไม่เสร็จนะ เดี๋ยวต้องดูว่าแบบต้องลากคนเข้าไปใส่หรือเปล่า Control Industry Scale อ๋อเนี่ยมีการเลือกนะว่าแบบ คนทำการเกษตรฟาร์มไม้อะไรพวกนี้นะ มีการปรับด้วยนะครับ นี่ไง farmer 2คน โอเค การล่าสัตว์ เอาแค่คนเดียวก่อนแล้วกัน เดี๋ยวตกแต่งเมืองเพิ่มแล้วกันนะครับ หัวสิงโตต้องมาครับ หัวสิงโตต้องมีทุกบ้าน เมืองจีนยังไงล่ะไอ้นี้ใส่ได้ไหม โอ้อันอย่างใหญ่เลยครับ สวนต้นซากุระ สวยดีแฮะ หัวสิงโต นี่วางนี้ อ๋อของมีมันหมดด้วยนี่ว่ะ ไฟวางนี่แล้วกัน เกี้ยวเหรอเกี้ยววางนี้ ต้องลองสร้างดูแล้วเพราะว่าไม่งั้นไม่ทันการครับ สร้างนี้อ่ะได้ไหม ติดต้นไม้นิดนึง ติดต้นไม้ว่ะต้องมาตัดอ่ะ <laughs> ไม่งั้นมัน <laughs> สร้างไม่ได้ เด็กเกิดอีกแล้วครับเคลียร์ซะ อ๋อคือต้องสร้างวิหารแบบในเมืองด้วยนะครับ ให้มันคุมอ่ะ งั้นเดี๋ยวเราสร้างเพิ่มได้ไหมสร้างตรงกลางอันหนึ่ง แหม่จริงก็น่าลบนะลบไปหลังนึงได้ไหม ไม่ก็วาง ข้างหลังแล้วกัน อ่ะตรงนี้ เคลียร์ต้นไม้ครับเริ่มเคลียร์แล้วน่าจะสร้างกันแล้วไอตัว soul stone อ่ะลองสร้างดูครับมา ถนน เดี๋ยวนี่นะคือข้าวสาลีโหต้นยังใหญ่ครับต้นเริ่มเลย ใหญ่เกิน ใหญ่มาก เด็กของเรามีตั้ง9คนเลยนะอย่างเยอะ เดี๋ยวรอไอ้ soul stone เสร็จแล้วกันนะครับว่าจะเป็นยังไงเอ้า God level up ครับเป็นเลเวล2พลังของเราก็จะมีเยอะขึ้นนะนี่ไงมีคนเชื่อ1คนแล้วนะครับ มาว่ะ God level 2พลังก็ยังเลือกไม่ได้นะ เพราะว่าเรา active ไอ้เจ้าตัว เกี่ยวกับการทำการเกษตรอยู่นะอันนี้ ภาพน่ารักมากอะเกมนี้ คนเชื่อเรามี7คนแล้วครับ ตอนนี้โดนตัดอีกแล้ว ดูสวยนะต้นสีชมพูต้นซากุระ โอเคเสร็จแล้วครับ คนทำงาน ว่าง2คน ก็ใส่เต็มแล้วนะ ทำได้แค่คนเดียวนะครับตอนนี้ ก็ต้องรอให้เขามาเก็บโซสโตนนะ มีกระต่ายด้วย หัวใบสัน เอาว่ะเก็บโซสโตน บ้านพอไหมเพราะว่า เด็กเริ่มเยอะแล้วนะครับ13คนนะตอนนี้ เอาเฮ้ยบ้านทำไมกลายเป็นบ้านหลังเล็กล่ะ หลังเล็กเฉย อ๋อค่านี้มันหายไปนะครับบ้านเลยดาวเกตลงมานะสีค่านี้นะครับก็คือความสวยงาม ความเจริญรุ่งเรืองนะครับอันนี้คือความมั่นคง แล้วก็ความเป็นระเบียบครับอันนี้ เราสร้าง ตัวนี้กัน โอเค กลับคืนมาแล้วครับ แต่ว่าของการสร้างก็หมดแล้วนะของตกแต่งอะ ไม่รู้ว่าหาที่ไหนนะครับ โซตัวหนึ่งเก็บไม่เสร็จอีกเหรอ <laughs> เก็บช้าจังอะ พลังของเรามี3นะครับก็สามารถใช้ได้นะ อันนี้ก็เก็บโซสโตนนะครับ เก็บได้มาเลยอ่ะ อันนี้สร้างคนขึ้นมาใหม่ครับ อีก5คน อันนี้การ move building นะครับ อันนี้ Guardian of the God อ๋อสร้างเป็น Watch Tower ขึ้นมาครับเพิ่มความปลอดภัยได้ แต่ความปลอดภัยก็ยังเยอะอยู่นะ เหมือนเต็มหลอดอยู่ตอนนี้ เมืองก็ยังไม่ต้องการนะครับ อันนี้ใช้พลังในการแบบช่วยการทำงานปะ เหมือนบูตการก่อสร้างอ่ะประมาณนั้น สร้างของได้ไวขึ้น อันนี้เหมือนให้คนมามีความเชื่อของพระเจ้านะน่าจะใช่นะครับ อันนี้เพิ่มการเจริญเติบโตให้เด็กโตไวขึ้น ขนส่งทรัพยากร การจัดการทรัพยากรงั้นลองให้เด็กโตไหม ลองดูดิ ไปใช้ CMC ครับใช้การ์ด อ่ะเด็กโต3คนแล้ว โอเค บ้านน่าจะยังพออยู่นะ อาหารมีค่อนข้างเยอะเลยนะครับอาหารมีเยอะมาก แต่สิ่งปลูกสร้างของเกมก็ยังมีไม่ค่อยเยอะนะมีเท่านี้เองอะ แล้วเมื่อไหร่ soul stone จะเก็บ เอาไปเป็นการ์ดใหม่โอเค ก็ยังไม่เอาแล้วกัน <laughs> มันคือ CMC ครับโอเคมี soul stone มาอันหนึ่งแล้ว เอาเป็นโรงเรียนก่อนได้ไหมอ๋อเขาต้องการ3อันครับเราเพิ่งมีอันเดียวเอง อันนี้การตกปลานะ ต้องการตั้ง5ก้อนโอ้โห ใช้อย่างเยอะเลยครับ ก็เดี๋ยวเอาไว้เท่านี้ก่อนไหมเหมือนมาแนะนำเกมนะครับเป็นการป้ายยาสั้นๆนะ คือเกมมันก็ยังมีอะไรไม่ค่อยเยอะนะครับอาจจะต้องรอตัวเต็มนะ แล้วก็คือข้อดีนะครับภาพสวยมาก ชอบมากเลยครับโดนภาพตกไปแล้วหนึ่ง แล้วก็เพลงก็ค่อนข้างเพราะนะครับเพลงเกมนี้เพราะมากเลยอ่ะเพลินๆนะ แต่ระบบยังแบบขัดๆนิดนึงระบบเกมนะครับ การแปลภาษาก็ยังเป็นภาษาจีนอยู่เลยนะครับบางอย่างอาจจะยังไม่รู้เรื่องนะ ก็ต้องรอให้พัฒนาอีกนิดนึงครับเกมนี้ น่าจะเหมาะดี เพลินๆกันไปครับ แต่ชอบภาพจริงๆนะแบบต้องย้ำจริงๆครับเรื่องภาพเนี่ยมันแบบ เนี่ยดูดิ ภาพสวยจริง โอเคก็ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับนะก็ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเอาไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย